ชาวเน็ตเปิดคลิปอ้างเป็นมินพีชญานาทีวิ่งหลบสื่อขึ้นรถแฟนที่มารอรับ เดินทางเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประเด็นบริษัทขายตรงดิไอคอนกรุ๊ปไปวันที่ 12 ตุลาที่ผ่านมาสำหรับนางเอกสาวมินพีชญา ซึ่งล่าสุดในโลกโซเชียลมีผู้ใช้ Account X รายหนึ่ง ได้เปิดเผยคลิปอ้างเป็นนาทีมินพีชญาวิ่งหลบหนีสื่อหลังเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสร็จ โดยวิ่งไปขึ้นรถแฟนหนุ่มที่มารอรับกลับทันที ก่อนหน้านี้สาวมินก็ได้ชี้แจงว่าตัวเองรับตำแหน่งพรีเซนเตอร์ของบริษัท ได้รับรายได้เป็นลักษณะการจ่ายค่าตัวเป็นงานๆทุกเดือน มากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณงาน ยืนยันก่อนรับงาน มีการตรวจสอบรูปแบบการประกอบธุรกิจ ประกอบกับตัวเองได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวแล้ว และไม่พบความผิดปกติใดๆรู้จักบอสพอลผ่านทางผู้จัดการที่ได้รับงานพรีเซนเตอร์ ก่อนจะมีการชักชวนให้มารับหน้าที่ผู้บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กร ทำหน้าที่บริหารจัดการฝ่ายการตลาดออนไลน์ หรือ PR เนื่องจากเห็นว่าตัวเองมีทักษะในเรื่องของการทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งเพิ่งเข้ามารับหน้าที่ได้เพียงแค่1 ปีกว่า โดยได้รับเงินเดือนในส่วนของพรีเซนเตอร์เท่านั้น รู้สึกเสียใจและอยากจะพูดคุยกับผู้เสียหาย โดยจากนี้จะขอยุติสัญญาและรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยจะนำหลักฐานทั้งหมดที่มีมอบให้กับพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์หน้า และหากมีการอายัดทรัพย์สินของตัวเองก็ยินดี เบื้องต้นตัวเองได้พยายามประสานไปยังบอสพอลแต่ไม่เห็นการดำเนินการแก้ไขปัญหา หรือชี้แจงข้อมูลกับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้วันนี้ตัดสินใจออกมาพูดสำหรับสัญญาที่ทำไว้ ระบุข้อมูลหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญา จะต้องถูกปรับ 500,000 บาท ซึ่งกรณีนี้ถูกพบว่าการบริหารจัดการของบริษัทผิดหลักธรรมาภิบาล สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทำให้ส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของตัวเอง